สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายวิชาศิลปะการให้บริการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะ หรือ Art of Service in Hospitality นะคะ สำหรับหน่วยที่ 1 ของเรานะคะ จะพูดถึงเรื่องของความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการบริการนะคะ หัวข้อเรื่องและ topic ที่เราจะเรียนกันในบทนี้นะคะ ก็จะพูดถึงเรื่องของความหมายและความสำคัญของการบริการ ลักษณะของการบริการ องค์ประกอบของระบบบริการ แล้วก็ประเภทของบริการค่ะ หัวใจสำคัญของการให้บริการกับนักท่องเที่ยวในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะ คือต้องสร้างความพึงพอใจให้แก่นักท่องเที่ยวหรือลูกค้า ตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการ ซึ่งต้องสร้างความประทับใจในทุกส่วนของการบริการนะคะ ดังนั้นการทำความเข้าใจในเรื่องของการบริการนะคะ จึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลย โดยเนื้อหาในหน่วยที่เราจะเรียนนี้นะคะ จะกล่าวถึงความหมายของการบริการค่ะ มาดูความหมายของการบริการกัน ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะคะ พ.ศ. 2542 นะคะ ก็ได้ให้ความหมายคำว่าบริการไว้ว่า ถ้าแปลเป็นคำกริยานะคะ แปลว่าปฏิบัติรับใช้หรือให้ความสะดวกต่างๆนะคะ เช่น โรงแรมนี้บริการลูกค้าดีมาก หรือว่าใช้เป็นคำนามนะคะ เช่น หน่วยงานของเราต้องการให้ผู้ที่มาใช้บริการที่นี่นะคะ ได้รับความสะดวกสบายทุกประการ รวมถึงยังสามารถใช้เป็นคำนามได้อีกนะ คำนามการบริการนะคะ เช่น การบริการลูกค้าของบริษัทเราตั้งอยู่บนพื้นฐานของความสะดวกสบายค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีนักวิชาการหลายท่านนะคะ ได้ให้ความหมายและคำจำกัดความของคำว่าบริการนะคะ ไว้ดังนี้ค่ะ ไปดูกันเลย ความหมายของการบริการของคุณวีรพงษ์เฉลิมจิรรัตน์นะคะ ได้กล่าวไว้ว่า สิ่งที่ไม่มีตัวตนจับต้องไม่ได้ และเป็นสิ่งที่ไม่ถาวร เป็นสิ่งที่เสื่อมสลายไปอย่างรวดเร็ว บริการเกิดขึ้นจากการปฏิบัติของผู้ให้บริการ โดยที่จะส่งมอบการบริการนั้นไปยังผู้รับบริการ หรือที่เราเรียกว่าลูกค้านะคะ เพื่อให้ใช้บริการนั้นๆโดยทันทีค่ะ แล้วก็คุณชัยสมพลชาวประเสริฐนะคะ ก็ได้ให้ความหมายของคำว่าบริการไว้นะคะ หมายถึงกระบวนการส่งมอบสินค้าที่ไม่มีตัวตนของธุรกิจนะคะ ให้กับผู้รับบริการ โดยสินค้าที่ไม่มีตัวตนนั้นนะคะ จะต้องสามารถตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการ จนนำไปสู่ความพึงพอใจได้ค่ะ และยังมีคุณวีรรัตน์กิจเลิศไพโรจน์นะคะ กล่าวไว้ว่าการบริการคือการปฏิบัติที่ฝ่ายหนึ่งเสนอให้ฝ่ายหนึ่งโดยสิ่งที่เสนอให้นั้นเป็นการกระทำหรือการปฏิบัติการ ซึ่งผู้รับบริการไม่สามารถนำไปครอบครองได้ค่ะ คุณอดุลจาตุรงคกุลนะคะ กล่าวไว้ว่าการบริการหมายถึงปฏิกิริยาหรือการกระทำที่ฝ่ายหนึ่งเสนอให้กับอีกฝ่ายหนึ่งโดยเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ และไม่ทำให้เกิดมีความเป็นเจ้าของแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งค่ะ การบริการนะคะตรงกับคำภาษาอังกฤษที่ว่า service นะคะ ในความหมายที่ว่าเป็นการกระทำที่เปี่ยมไปด้วยความช่วยเหลือ การให้ความช่วยเหลือการดำเนินการที่เป็นประโยชน์นะคะ คำจำกัดความที่กล่าวมาข้างต้นนี้นะคะ คุณจิตตินันท์เดชคุปนะคะ ได้กล่าวไว้นะคะ ซึ่งความหมาย อักษรภาษาอังกฤษ 7 ตัวนี้นะคะ ก็คือ นี่เลยนะคะ ดังสไลด์ที่ครู ทำมาให้ดูวันนี้ มาดูตัวแรกนะคะ ตัว S นะคะ ก็คือ smiling and sympathy นะคะ ก็คือการยิ้มแย้มและเอาใจเขามาใส่ใจเรา ความเห็นอกเห็นใจต่อความลำบากยุ่งยากของผู้ที่มารับบริการนะคะ และตัว E นะคะ ตัว E คือ very response นะคะ ก็คือการตอบสนองต่อความประสงค์จากผู้รับบริการอย่างรวดเร็วนะคะ ตัว R นะคะ respectful แสดงออกถึงความนับถือให้เกียรติผู้รับบริการ ตัว V นะคะ volunteer manner นะคะ การให้บริการที่ทำอย่างสมัครใจ เต็มใจ ไม่ใช่ทำงานอย่างเสียไม่ได้นะคะ ตัว I นะคะ ตัว I ก็คือ image enhancing นะคะ การรักษาภาพลักษณ์ของผู้ให้บริการและภาพลักษณ์ขององค์กร และตัว C นะคะ courtesy นะคะ ความอ่อนน้อม อ่อนโยน สุภาพ และมีมารยาทดีค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือตัว E นะคะ ตัว E คือ enthusiasm นะคะ ความกระฉับกระเฉง กระตือรือร้นในขณะให้บริการ และให้บริการมากกว่าผู้รับบริการคาดหวังเอาไว้นะคะ และตัวนี้ก็จะเป็น ที่เราแตก แยกแขนงมันออกมาในความหมายของคำว่า service นะคะ สรุปแล้วนะคะ การบริการนะคะ หมายถึงการแสดงออกทางการกระทำที่ฝ่ายหนึ่งนำเสนอให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง โดยกระบวนการดังกล่าวนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับสินค้า ที่มีอยู่ สามารถจับต้องได้หรือไม่สามารถจับต้องได้นะคะ เพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการ จนนำไปสู่ความพึงพอใจสูงสุด ตามความคาดหวังหรือมากกว่าความคาดหวังค่ะ สำหรับความสำคัญของการบริการนะคะ การบริการที่ดีนะคะ จะช่วยให้กิจการประสบความสำเร็จเนาะ ดังนั้นความสำคัญของการบริการนะคะ ก็สามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ประเด็นนะคะ ก็คือ ความสำคัญต่อผู้ให้บริการ แบ่งแยกย่อยออกอีกได้ 2 ลักษณะนะคะ คือ 1. งานบริหารบุคคลที่ปฏิบัติงานบริการ โดยเฉพาะผู้ที่ให้บริการส่วนหน้านะคะ เนื่องจากว่าเป็นบุคคลที่มีปฏิสัมพันธ์กับผู้มารับบริการหรือว่าลูกค้า ตั้งแต่การต้อนรับผู้ที่เข้ามาติดต่อจนกระทั่งบริการต่างๆสิ้นสุดลงนะคะ การทำความเข้าใจเกี่ยวกับการบริการเนี่ยจะช่วยให้ผู้ปฏิบัติงาน หรือว่า ให้ผู้ปฏิบัติงานบริการเนี่ยตระหนักถึงการปฏิบัติตนต่อผู้รับบริการด้วยจิตสำนึกของการให้บริการและพัฒนาศักยภาพนะคะ คือการรับรู้เป้าหมายของการให้บริการที่ถูกต้อง การเข้าใจและยอมรับพฤติกรรมของลูกค้าที่มาใช้บริการ การตระหนักถึงบทบาทและพฤติกรรมของการบริการที่ผู้บริการพึงปฏิบัตินะคะ ซึ่งจะเป็นภาพลักษณ์เบื้องต้นที่สามารถทำให้ผู้รับบริการนั้นประทับใจได้ แล้วก็การวิเคราะห์ความต้องการของผู้รับบริการนะคะ และคุณลักษณะของการบริการที่สร้างความประทับใจให้แก่ผู้รับบริการหรือลูกค้านั่นเองค่ะ 2นะคะ ผู้ประกอบการ ปัจจุบันนะคะ ผู้ประกอบการที่ผลิตสินค้าแล้วก็บริการต่างตระหนักถึงความสำคัญของการให้บริการมากขึ้น แล้วก็หันมาให้บริการเป็นกลยุทธ์การแข่งขันทางการตลาดนะคะ ที่นับวันแล้วจะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การทำความเข้าใจเกี่ยวกับการบริการจะช่วยให้ผู้บริหารนะคะ สามารถสร้างความเป็นเลิศในการให้บริการอย่างมีคุณภาพนะคะ คือต้องตระหนักถึงความสำคัญของลูกค้าเป็นอันดับแรก เห็นความสำคัญของบุคลากร ซึ่งมีบทบาทสำคัญที่จะดึงผู้บริโภคให้มาเป็นลูกค้าประจำนะคะ แล้วก็ต้องเข้าใจกลยุทธ์การให้บริการต่างๆ ที่สามารถใช้เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดที่มีประสิทธิภาพ 2นะคะ ข้อ 2 ความสำคัญต่อผู้รับบริการ เมื่อกี้ที่กล่าวไปคือความสำคัญต่อผู้ให้นะคะ ต่อไปจะเป็นความสำคัญของผู้รับบริการนะคะ ถึงแม้ว่าธุรกิจบริการนะคะ ให้ความสำคัญอย่างมากกับลูกค้า หรือผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจเลือกซื้อ และพยายามทุกวิถีทางเลยที่จะสร้างความพึงพอใจให้แก่ลูกค้า ดังนั้นแล้วลูกค้าจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้บทบาทและขอบเขตความเป็นไปได้ของการใช้บริการที่เหมาะสมนะคะ คือจะต้องรับรู้และเข้าใจลักษณะของงานบริการ ว่าเป็นงานหนักที่จะต้องพบกับคนจำนวนมาก และตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของผู้มารับบริการอยู่ตลอดเวลานะคะ ส่งผลให้บางครั้งอาจจะให้การบริการไม่รวดเร็วทันใจกับความต้องการของผู้รับบริการทุกคนในเวลาเดียวกัน ซึ่งผู้ใช้บริการจำเป็นจะต้องคาดหวังการบริการในระดับที่เป็นไปได้นั่นเองค่ะ และจะต้องตระหนักถึงพฤติกรรมที่พึงประสงค์ของผู้ใช้บริการ ผู้ที่แสดงเจตนาในการรับบริการเนี่ยควรมีมารยาทที่ดี และใช้คำพูดที่ชัดเจนเข้าใจง่ายในการระบุความต้องการของการบริการค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหัวข้อลักษณะของงานบริการนะคะ ตามที่คุณกอตเลอร์แล้วก็คุณอาร์มสตรองนะคะได้แบ่งไว้ก็คือการบริการเนี่ยจะมีลักษณะที่สำคัญทั้งหมด 4 ประการนะคะ คือ 1 ไม่มีตัวตนไม่สามารถจับต้องได้ หมายความว่าบริการไม่สามารถมองเห็นหรือเกิดความรู้สึกได้ก่อนที่จะมีการซื้อ 2 ไม่แน่นอนมีความหลากหลายนะคะ คือคุณภาพของการบริการไม่แน่นอนอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับว่าผู้ขายบริการเป็นใคร จะให้บริการเมื่อใดที่ไหนและอย่างไรนั่นเองค่ะ 3 นะคะ ไม่สามารถแบ่งแยกการให้บริการได้ ก็คือ การบริโภคบริการเนี่ยจะเกิดขึ้นพร้อมๆกัน ดังนั้นผู้ให้บริการรายหนึ่งสามารถให้บริการลูกค้าได้เพียงหนึ่งเดียวในช่วงเวลาใดในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น 4 นะคะ ไม่สามารถเก็บไว้ได้ การบริการไม่สามารถผลิตเก็บเอาไว้ได้นะคะ ถ้าความต้องการมีความสม่ำเสมอการให้บริการก็จะไม่มีปัญหา แต่ถ้าลักษณะความต้องการมีความไม่แน่นอน จะทำให้เกิดปัญหาหรือ การบริการไม่ทันนะคะ หรือในบางกรณีก็ไม่มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นของคุณกอตเลอร์แล้วก็คุณอาร์มสตรองนะคะ ที่ได้กล่าวไว้นะคะ ต่อไปเรามาดูของคุณชยาพรเสมอใจกันนะคะ แบ่งออก จำแนกเนี่ยได้ 5 ลักษณะนะคะ ก็คือ 1 การบริการไม่สามารถจับต้องได้ เราไม่สามารถมองเห็นหรือจับต้องความรู้สึกของการบริการใดๆก่อนการซื้อและการรับบริการนะคะ แต่จะสามารถรับรู้ว่าการบริการนั้นดีหรือไม่ก็ต่อเมื่อได้เข้ารับบริการนั้นแล้ว 2 การบริการไม่สามารถแบ่งแยกได้ การให้บริการและการรับบริการจะต้องเกิดขึ้นพร้อมกัน ไม่สามารถแยกกระบวนการผลิตและการบริโภคออกจากกันได้นะคะ ดังนั้นจึงเป็นข้อจำกัดในด้านผู้ให้บริการที่เป็นบุคคล และก็จำกัดด้านเวลาด้วย ซึ่งสามารถให้บริการได้เพียงครั้งละ1รายนะคะ ก็คือพนักงาน1คนสามารถให้บริการได้กับผู้รับบริการ1คนนั่นเอง 3 นะคะ การบริการไม่มีความแน่นอน ในขณะที่การผลิตสินค้าเนี่ยอาศัยปัจจัยสำคัญก็คือวัตถุดิบเครื่องจักรกระบวนการใช่ไหมคะ ที่สามารถเตรียมพร้อมตรวจสอบแล้วก็ควบคุมคุณภาพของสินค้าได้ง่าย แต่ปัจจัยการให้บริการไม่ได้มีเพียงวัตถุดิบที่เป็นเครื่องจักรหรือกระบวนการนะคะ กระบวนการบริการที่เหมือนกัน แต่อยู่ที่ส่วนบริการและเกิดขึ้นเฉพาะสถานการณ์เดียวเท่านั้น คือเมื่อให้บริการและรับบริการส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับบุคคล นะคะ คุณภาพของการบริการนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ซึ่งส่วนใหญ่จะต้องอาศัยความพร้อมของพนักงานด้วย ข้อ 4 นะคะ การบริการจัดทำมาตรฐานได้ยาก การผลิตสินค้าเนี่ยสามารถจัดทำมาตรฐานได้ชัดเจนอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีในรูปแบบของคุณภาพและก็ปริมาณเนาะ แต่ว่า ในงานบริการนั้น นะคะ กลับเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้กระบวนการบริการเกิดความสะดวกดูมีตัวตน ปัจจัยที่ช่วยในการบริการคือคน และคุณภาพการบริการขึ้นอยู่กับทักษะความสามารถ และอัธยาศัยของผู้ให้บริการแต่ละคน นะคะ สิ่งนี้เนี่ยจะทำให้ผู้บริการที่มีฝีมือประสบความสำเร็จได้เฉพาะบุคคลนั่นเอง 5 นะคะ บริการไม่สามารถเก็บไว้ได้ เนื่องจากบริการผลิตได้เพียงครั้งละ1หน่วย และจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเกิดการซื้อและรับบริการในขณะเดียวกัน แต่ปัญหาของธุรกิจบริการนะคะ จะไม่เกิดขึ้นหากความต้องการซื้อกับความต้องการขายมีปริมาณที่ตรงกัน จะทำให้การบริการไม่เพียงพอ และสูญเสียโอกาสกับลูกค้ารายอื่นๆนะคะ ที่ผู้ให้บริการนั้นไม่สามารถบริการได้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นองค์ประกอบของระบบบริการ องค์ประกอบ นะคะจะประกอบด้วยทั้งหมด 4 องค์ประกอบดังนี้ค่ะ คือ 1. ผู้รับบริการหรือ customer หรือลูกค้าเนาะที่เข้าใจง่ายๆก็คือแขกหรือลูกค้านะคะ คือผู้ที่เข้ามาใช้บริการแล้วก็แจ้งความจำนงในการใช้บริการนั้นๆ 2. ผู้ปฏิบัติงานบริการ Service Provider นะคะ คือผู้ที่ให้บริการหรือผู้ที่รับความจำนงนั้นๆไปปฏิบัติให้ตรงความต้องการมากที่สุด 3. หน่วยงานบริการนะคะ Service Organization คือหน่วยงานส่วนงานที่ให้บริการ ก็จะมีในเรื่องของนโยบาย การบริหารการบริการ วัฒนธรรม รูปแบบและคุณภาพการบริการนะคะ ข้อ 4 นะคะ ผลิตภัณฑ์บริการ Service Product นะคะ คือสิ่งที่จับต้องได้ และเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ ก็คือมี 2 อย่าง การบริการหลัก การบริการที่คาดหวัง การบริการพิเศษเพิ่มเติมนะคะ หัวข้อสุดท้ายนะคะ ประเภทของการบริการ ประเภทของการบริการเนี่ยเราสามารถ จัดจำแนกได้ทั้งหมด 4 ประเภทนะคะ คือ 1. การบริการต่อร่างกายของลูกค้านะคะ People Processing Service นะคะ การบริการต่อร่างกายของลูกค้าเนี่ยเป็นการบริการที่มีการถูกเนื้อต้องตัวลูกค้าโดยตรงเนาะ เช่นอะไรบ้างคะ เช่น นวดแผนไทย นวดสปา ตกแต่งเล็บ ตัดผมนะคะ หรือไม่ก็เป็นการบริการทางกายภาพเนาะ รวมไปถึงการเคลื่อนย้ายตัวของลูกค้าไปยังจุดหมายปลายทางนะคะ ซึ่งลูกค้าก็จำเป็นที่จะต้องอยู่ในสถานที่ให้บริการตลอดทั้งกระบวนการให้บริการจนกว่าจะได้รับผลประโยชน์ตามที่ลูกค้านั้นต้องการ นะคะ 2นะคะ การบริการต่อจิตใจของลูกค้านะคะ การบริการต่อจิตใจของลูกค้านี้จะเป็นการให้บริการโดยไม่จำเป็นต้องถูกเนื้อต้องตัวลูกค้าเหมือนข้อ1นะคะ แต่เป็นการให้บริการต่อจิตใจอารมณ์หรือความรู้สึกของลูกค้านะคะ เช่นอะไรบ้างเอ่ย เช่น สวนสัตว์ สวนสนุก โรงภาพยนตร์ โรงเรียนนะคะ หรือว่าวัดหรือโบสถ์นะคะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยจะต้องอยู่ในสถานที่ให้บริการตลอดกระบวนการเช่นเดียวกัน จนกว่าจะได้รับผลประโยชน์หรือความพึงพอใจในการใช้บริการนะคะ แต่สถานบริการในที่นี้อาจจะหมายถึงสถานที่ใดสถานที่หนึ่งที่เฉพาะเจาะจงในการให้บริการเช่นโรงละคร โรงภาพยนตร์ หรืออาจจะอยู่ในสถานที่ที่ออกไกลออกไปอีกนะคะ แต่จะต้องมีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศหรือระบบคมนาคมที่มีความสะดวกและสบายค่ะ ข้อ3นะคะ การบริการต่อสิ่งของลูกค้านะคะ ก็เป็นการซื้อบริการให้กับสิ่งของของเราเอง เช่นการบริการซักอบรีดนะคะ พาสัตว์ไปหาสัตวแพทย์อย่างนี้นะคะ บริการซักทำความสะอาดเครื่องหนังกระเป๋า หรือว่าร้านล้างอัฐิรถยนต์ทำความสะอาดรถยนต์เป็นต้นนะคะ ดังนั้นแล้วการบริการในกลุ่มนี้นะคะ อาจจะเป็นการบริการที่ให้บริการโดยถูกเนื้อต้องตัวสิ่งของของลูกค้า แต่ไม่ได้ถูกตัวลูกค้าโดยตรง สิ่งของก็คือเสื้อผ้ากระเป๋ารถยนต์สัตว์เลี้ยงนะคะ สำหรับข้อ4นะคะ การบริการต่อสารสนเทศของลูกค้านะคะ Information Processing Service นะคะ ก็การบริการในกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นการกระทำต่อสิ่งของลูกค้าเช่นเดียวกันเหมือนกับข้อเมื่อกี้ แต่ไม่ถูกตัวลูกค้านะ แต่ว่าจะเป็นการกระทำต่อสิ่งของของลูกค้านะคะ แต่แตกต่างกันตรงที่ลักษณะของสิ่งของของลูกค้าเนี่ย โดยการบริการต่อสารสนเทศของลูกค้าจะเป็นของที่ไม่มีตัวตน แต่ข้อ3เมื่อกี้คือมีตัวตนจับต้องได้ แต่การสารสนเทศเนี่ยจับต้องไม่ได้ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นข้อมูลสารสนเทศของลูกค้า เช่นอะไรบ้างบริการนี้ เช่น ธนาคาร บริการที่ปรึกษาทางธุรกิจ บริการวิจัยทางการตลาดเป็นต้น นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับงานบริการของเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณสำหรับนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจฟังนะคะ ไว้เราเจอกันคลิปหน้านะคะ หน่วยที่2นะคะ หน่วยที่2เราจะพูดถึงเรื่องของคุณสมบัติและทัศนคตินะคะ ทัศนคติที่ดีของผู้ให้บริการค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ